ฮะงงหนักมากค่ะกับเด็กก็ไม่เว้นน้องณดาลูกสาวแม่กบกับพ่อบรุกเนี่ยนะคะโดนคนเข้าไปคอมเมนต์ติงสวยแบบแปลกแถมยังน้องณดาเนี่ยต้องออกมาขอโทษด้วยอ้าวงงอ้าวยังไงนะ เกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วจ้า เรียกได้ว่าโตเป็นสาวแล้วแล้วก็ออร่าจับมากๆสำหรับน้องณดานะคะลูกสาวคนโตของแม่กบสุวนันท์นะคะกับพ่อบุ๊กดนุพรนั่นเองค่ะซึ่งน้องเนี่ยนะคะมักจะออกมาโชว์ความสามารถนะคะผ่านทางโซเชียลอยู่เป็นประจำซึ่งล่าสุดของน้องณดานะคะเขาก็ออกมาโชว์สเต็ปแดนแกแบบน่ารักมากๆแต่ว่ากลับมีชาวเน็ตคนนึงค่ะเข้ามาคอมเมนต์แซะค่ะว่าสวยแบบแปลกๆสวยแบบยังไงไม่รู้ว่าโดยงานนี้นะคะน้องณดาก็ไปเห็นคอมเมนต์นี้แล้วเขามาตอบว่า หนูถอดแว่นค่ะในวิดีโอเนี่ยเลยดูแปลกๆขออภัยนะคะทุกคนอ้าวงงเดี๋ยวนะคือน้องณดาคือน่ารักสดใสเข้าใจแต่ว่าคนที่มาเข้ามาคอมเมนต์คือยังไงคุณแม่ได้หรอแบบนี้ก็ได้หรองานนี้นะคะทำเอาแฟนๆนะคะต่างเข้ามาให้กำลังใจน้องณดากันแบบแน่นมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องขออภัยใครเลยค่ะหนูน่ารักมากๆสวยแบบมั่นใจไปเลยค่ะความสวยของหนูไม่ได้ทำร้ายใครเพราะงั้นไม่ต้องขอโทษใครนะคะแล้วก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหนูสวยมากๆค่ะมั่นใจมั่นใจนะรอดอย่างเงี้ยแล้วก็หนูสวยและใจอย่าไปสนใจคำพูดของคนที่ไม่รู้จักเราเลยนะคะก็ เอาจริงขอแบบขอพูดนิดนึงมันคือพื้นที่ส่วนตัวของเขาแล้วเขาก็แบบ เอาจริงๆทุกคนมีความสวยอยู่ในตัวนะคะคือแบบคุณไม่สำแบบคุณไม่สมควรที่จะเข้าไปคอมเมนต์อะไรแบบนี้ในพื้นที่ของเขาคือปีนี้มันปีไหนแล้วยุคไหนแล้วมันไม่ควรที่จะมาแบบ มี beauty standard หรืออะไรแบบเนี้ยที่แบบงงๆเข้าใจป้าทุกคนมีความสวยในตัวของตัวเองค่ะมั่นใจไปเลยเพราะฉะนั้นนะคะคืองานนี้ขออนุญาตให้กำลังใจน้องณดานะคะทุกคนมีความสวยในตัวขอย้ำอีกทีนึงแล้วน้องณดาไม่จำเป็นต้องขอโทษใครเลยส่วนคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะขอร้องขอความกรุณานะคะต้องให้เกียรติและให้พื้นที่ซึ่งกันและกันด้วยเนาะก็อืมปีปีนี้แล้วมันมันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้แล้วเนาะอ่ะจ้ะถ้าเกิดว่าเป็นคุณโดนแบบน้องณดาคุณจะทำยังไงแต่ถ้าเป็นฉันฉันไม่ยอมฉันจะจดชื่อไว้แต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้ฉันจดชื่อไว้ฉันจะจำไว้อี อืมเนาะอ่ะเมามอยค่ะ คอมเมนต์กันมาได้นะอยากคุยด้วยอืมกดหัวใจให้ด้วยขอร้อง